ธรรมะพิชิตมาร เอาชนะใจตนเองให้เป็นสุข สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมะกันในหัวข้ออันเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิต นั่นคือ ธรรมะพิชิตมาร เอาชนะใจตนเองให้เป็นสุข ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยสิ่งเร้ามากมาย สภาพจิตใจของเรานั้นเปรียบเสมือนผืนน้ำ หากสงบนิ่ง สะอาด ก็จะสะท้อนสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน หากขุ่นมัว วุ่นวาย ก็ยากที่จะมองเห็นความจริง และอาจพาเราไปสู่ความทุกข์โดยไม่รู้ตัว หลักธรรมพื้นฐานที่เราจะหยิบยกมาพิจารณาในวันนี้ คือหลักธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาร ซึ่งไม่ได้หมายถึงสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงมารในใจที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความสงบสุขของเราอย่างแท้จริง มารเหล่านี้ได้แก่ กิเลสต่างๆ อันได้แก่ กามฉันทะ ความกำหนัดยินดีในกามคุณ พยาบาท ความโกรธ ความไม่พอใจ ถีนมิทธะ ความหดหู่ ง่วงเหงา อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน รำคาญใจ และวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย นอกเหนือจากนี้ยังมีอุปาทาน การยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นรากฐานของความทุกข์ทั้งปวง และอวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ที่บดบังปัญญาของเรา ความหมายและที่มาของคำว่ามารในทางพระพุทธศาสนานั้น มีความหมายกว้างขวางอย่างยิ่ง คำว่ามาร มารา ในภาษาบาลี หมายถึงผู้ฆ่า ผู้เบียดเบียน หรือสิ่งที่ทำให้ตาย คำสอนเรื่องมารนั้นปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหลายพระสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงการเอาชนะกิเลสของพระองค์เองในระหว่างการบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้ บททดสอบสำคัญที่สุดประการหนึ่งของพระพุทธองค์ คือการเผชิญหน้ากับพระยามาร มารา the Tempter ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนกิเลสตัณหา ความเกลียดชัง ความหลง และความตาย การที่พระพุทธองค์ทรงเอาชนะมารเหล่านี้ได้ ก็ด้วยการใช้ปัญญาและสติในการพิจารณาความจริงของสรรพสิ่ง ทำให้พระองค์ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและสั่งสอนเป็นเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพในการเอาชนะมารในใจของพวกเราทุกคน มารในใจที่เราต้องเผชิญในชีวิตประจำวันนั้น มีหลายๆรูปแบบ ประการแรกคือกิเลสตัณหา ความอยากได้ในสิ่งต่างๆที่เกินความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ ชื่อเสียง การยอมรับ เมื่อเรามีความอยาก ความไม่พอใจก็จะเกิดขึ้นตามมา เพราะสิ่งที่เราอยากได้นั้นอาจจะได้มาหรือได้มาแล้วก็ไม่ยั่งยืน ทำให้เราต้องดิ้นรนแสวงหาอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนกับการวิ่งไล่เงา ยิ่งวิ่งก็ยิ่งห่าง หากหยุดวิ่งพิจารณาก็จะเห็นว่ามันเป็นเพียงเงาเท่านั้น ประการที่ 2 คืออุปาทาน การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเราเอง ความคิดของเรา คนรัก ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความคิดเห็นที่แตกต่าง เมื่อเรายึดมั่น สิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็จะเกิดความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจ เรายึดมั่นใน ของฉัน ของเขา ตัวฉัน ตัวเธอ จนลืมไปว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ประการที่ 3 คืออวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริง เรามักจะหลงไปกับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสที่น่าพึงพอใจ โดยไม่เห็นโทษของมัน หรือหลงไปกับความไม่น่าพึงพอใจ โดยไม่เห็นคุณค่าแฝง เราไม่เข้าใจถึงไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทุกข์ อนัตตา ความเป็นอนัตตา ทำให้เรายังคงยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นตัวตนของเรา เมื่อเราเข้าใจถึงธรรมชาติของมารในใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การประยุกต์ใช้หลักธรรมอันเป็นเครื่องมือในการพิชิตมารเหล่านี้ การประยุกต์ใช้ที่สำคัญที่สุดคือ การฝึกสติ สติคือการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ เป็นเหมือนยามเฝ้าประตูใจ ไม่ให้มารเข้ามาครอบงำ การฝึกสติสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าเราจะกำลังเดิน นั่ง นอน ยืน หรือทำงาน เราสามารถฝึกสติได้ โดยการกลับมารับรู้ลมหายใจของตนเอง รับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย รับรู้ความคิดที่ผุดขึ้นในจิตใจ โดยไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่ง เพียงแค่รับรู้และปล่อยวาง การเจริญสมาธิก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญ สมาธิคือการฝึกจิตให้นิ่ง สงบ ตั้งมั่น เมื่อจิตสงบ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เปรียบเสมือนกับการกรองน้ำ หากน้ำขุ่น เรามองไม่เห็นก้นบ่อ แต่เมื่อน้ำนิ่งและใส เราก็จะมองเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน นอกเหนือจากสติและสมาธิแล้ว ปัญญาคือแสงสว่างที่ช่วยส่องนำทาง ปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาธรรมะ การฟังธรรมะ การอ่านธรรมะ การใคร่ครวญธรรมะ จะช่วยให้เราเข้าใจถึงเหตุและผลของความทุกข์ และหนทางแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อเรามีปัญญา เราจะมองเห็นกิเลสได้ชัดเจนขึ้น และสามารถละมันได้อย่างถูกต้อง การเจริญเมตตา ความรัก ปรารถนาดี ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการพิชิตมาร โดยเฉพาะมารแห่งความโกรธและความพยาบาท เมื่อเราแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์รวมถึงตนเอง ความเกลียดชังและความไม่พอใจจะค่อยๆลดน้อยลงไป เรามาพิจารณาตัวอย่างจริง ที่จะช่วยให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเผชิญกับความผิดหวัง เช่น การงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ถูกเจ้านายตำหนิ หรือเพื่อนร่วมงานนินทา โดยปกติจิตใจเราอาจจะเกิดความโกรธ ความน้อยใจ ความหงุดหงิด นี่คือมารแห่งพยาบาท และอุทธัจจะกุกุจจะที่กำลังทำงาน หากเรามีสติ เราจะสามารถหยุดความคิดเหล่านั้นได้ทันที เพียงแค่รับรู้ว่ากำลังรู้สึกโกรธ หรือกำลังรู้สึกไม่พอใจ โดยไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อว่า เขาผิด ฉันถูก หรือทำไมต้องเป็นแบบนี้ จากนั้นจึงค่อยๆพิจารณาด้วยปัญญาว่า ความผิดหวังนี้เป็นธรรมดา การถูกตำหนิอาจมีส่วนที่เราต้องปรับปรุง หรือคำพูดของผู้อื่นอาจไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมด การพิจารณาด้วยปัญญาเช่นนี้ จะช่วยลดทอนความรุนแรงของอารมณ์ลบ และนำไปสู่การมองปัญหาอย่างมีเหตุผล อีกตัวอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราเห็นผู้อื่นมีสิ่งของที่สวยงามน่าปรารถนา แทนที่จะเกิดความรู้สึกอิจฉา หรืออยากได้ของเราเอง กามฉันทะ หากเรามีสติ เราจะรับรู้ความรู้สึกนั้นว่ากำลังรู้สึกอยากได้ จากนั้นให้พิจารณาด้วยปัญญาว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเรา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอก การยินดีในสิ่งที่ตนมี คือความสุขที่แท้จริง การฝึกเช่นนี้จะช่วยลดการยึดติดในวัตถุ และนำมาซึ่งความพอใจในสิ่งที่มี ในยุคปัจจุบันที่เราต้องเผชิญกับข่าวสาร หรือโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้สามารถกระตุ้นกิเลสต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นความอยากรู้อยากเห็น วิจิกิจฉา ความหลงใหลในรูปภาพสวยงาม กามฉันทะ หรือความไม่พอใจเมื่อเห็นความคิดเห็นที่แตกต่าง พยาบาท การมีสติในการเสพข่าวสารจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เราต้องรู้เท่าทันว่า สิ่งใดควรรับรู้ สิ่งใดควรปล่อยวาง และอย่าให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาครอบงำจิตใจของเรา ข้อคิดและการปฏิบัติ เพื่อให้ท่านผู้ฟังสามารถนำหลักธรรมนี้ไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม มีดังนี้ครับ ประการแรก การฝึกเจริญสติในทุกขณะ เริ่มต้นจากการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อใจเริ่มล่องลอยไปที่อื่น ก็ให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน ทำเช่นนี้ซ้ำๆจนเป็นนิสัย เมื่อเราคุ้นเคยกับการรู้ลมหายใจแล้ว ให้ลองขยายสติไปรับรู้ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่น ความเมื่อย ความตึง ความผ่อนคลาย ต่อไปให้ลองรับรู้ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดี เพียงแค่สังเกตการ ประการที่ 2 การสำรวจตนเองอย่างสม่ำเสมอ หาเวลาสักครู่ในแต่ละวัน เพื่อทบทวนการกระทำคำพูดและความคิดของตนเองว่า วันนี้มีกิเลสตัวใดปรากฏขึ้นบ้าง แล้วเราได้จัดการกับมันอย่างไร การสำรวจตนเองนี้จะช่วยให้เราเห็นรูปแบบของกิเลสที่มักจะเกิดขึ้นกับเราทำให้เราสามารถเตรียมตัวและรับมือกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประการที่ 3 การฝึกการปล่อยวาง เมื่อมีสิ่งใดที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ จงฝึกที่จะปล่อยวาง ยอมรับความจริง และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปลดเปลื้องภาระที่หนักอึ้งออกจากจิตใจทำให้เรามีพื้นที่สำหรับความสุขที่แท้จริง ประการที่ 4 การศึกษาธรรมะอย่างต่อเนื่อง การฟังธรรม การอ่านหนังสือธรรมะ การสนทนาธรรมะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างปัญญาของเรา การเข้าใจหลักธรรมอย่างถ่องแท้ จะทำให้เรามีอาวุธที่แข็งแกร่งในการต่อสู้กับมารในใจ ประการที่ 5 การแผ่เมตตา เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้ตนเอง จากนั้นค่อยๆ ขยายไปสู่ผู้อื่นที่เรารัก ผู้อื่นที่เป็นกลางๆ และแม้กระทั่งผู้ที่เราไม่ชอบ การแผ่เมตตาจะช่วยลดทอนความขัดแย้งในใจ และสร้างสันติสุขให้กับตนเองและผู้อื่น ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน การเอาชนะมารในใจนั้นไม่ใช่การต่อสู้ที่ต้องใช้กำลัง แต่เป็นการใช้ปัญญาและสติในการเข้าใจตนเอง และการพัฒนาจิตใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรง การฝึกฝนจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ขอให้ทุกท่านจงหมั่นฝึกฝนตนเองตามหลักธรรมที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อเราสามารถเอาชนะมารในใจตนเองได้แล้ว ความสุขที่แท้จริง ความสงบที่ยั่งยืนก็จะบังเกิดกับท่านอย่างแน่นอน ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีจิตใจที่ผ่องใส เบิกบาน และมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน จบด้วยเสียงดนตรีบรรเลงเพลงบรรเลงไทยที่สงบ นุ่มนวล ค่อยๆจางหายไป